สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชาย วันนี้เจ้าชายก็ ติดตามข่าว เว้นวันบ้าง เพื่อสืบ และก็ฟัง แล้วก็ค้นหา แล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วก็ค่อยมาคิดแล้วก็มาแยกแยะว่ามันคืออะไร แล้วอะไรคืออะไรนะครับ จนวันนี้ก็สรุปออกมาดังนี้นะครับ ผมใช้คำว่า คอวยก้าวไกล คิด วิเคราะห์ แยกแยะ ก้าวไกล เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่เยินเยอะแล้วกันนะครับหลายๆคนที่ได้เห็นคลิป หลายๆคนที่ได้เห็น บรรยากาศที่เกิดขึ้นอย่างพรรคก้าวไกลในการถก เพื่อตั้งรัฐบาลวันที่สามวันที่สี่กรกฎาคมนี้นะครับก็คือวันจันทร์อังคารพุธนี่แหละฮะจนถึงวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวก็รู้เรื่องกันแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็คือกองเชียร์ผมเข้าใจนะครับพวกด้อมๆมองๆกองเชียร์ของแต่ละพรรคทุกคนอยากให้พรรคของตัวเองอยากให้ผู้แทนของตัวเองเนี่ยไปสู่เป้าหมายเพื่อที่จะนำนโยบายนั้นมา ทำให้เห็นและก็เกิดประโยชน์ต่อประชาชนนั่นเองนะครับแต่ขณะเดียวกันครับที่ผมติดตามเนี่ยเพื่อไทยรู้สึกจะมีความผิดมากเกินไปแล้วนะ นะฮะเพื่อไทยนิ่งก็ผิดเพื่อไทยขยับก็ผิดคือมึงจะตดขี้ปี้เยี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะมึงผิดทุกอย่างนะสำหรับเพื่อไทยนะครับ เอาอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราจะไปโทษพรรคก้าวไกลซะทีเดียวก็ไม่ผิด หรือ ผิดมากมหันอะไรก็อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่โทษเลยมันก็ไม่ใช่ เพราะมันเกิดขึ้นที่พรรคก้าวไกล กองเชียร์หรือจัดตั้งหรือพนักงานหรือคนงานที่อยู่ในพรรคก้าวไกลอยู่ในที่ทำงานนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับที่ตะโกนว่า คอวยเก้าคอวยเพื่อไทยพูดง่ายๆให้รวยนะฮะเพื่อไทยรวยรวยเพื่อไทยเพื่อไทยรวยนะครับ หนึ่งคุณชัยธวัฒน์ก็ไม่ใช่เด็กแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคก็มีเยอะแต่ ผมคิด วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะดังนี้นะครับ วุฒิภาวะ ไม่มีเลย นะครับวุฒิภาวะไม่มี กาลเทศะไม่มี คุณจะเอาตามใจคุณแต่เพียงคนเดียวพรรคเดียวไม่ได้ ถ้างั้นก็ก้าวไกลไปจัดตั้งรัฐบาลคนเดียวเลยไม่ต้องไปยุ่งกับใคร เข้าใจไหมครับ เพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นอะไรเพื่อไทยก็ส่งพิธาให้เป็นนายกถ้าเกิดไอ้พิธามันไม่ได้เป็นน่ะพวกคุณเป็นจะไปเป็นควายอะไรที่ไหนเป็นแดกหญ้าที่ไหนก็เรื่องของคุณนะเข้าใจไหมทีนี้ ผมถึงเรียกว่าพวกปลาหมอตายเพราะปากพวกปลาหมอตายเพราะปาก ก้าวไปสะดุดไปเข้าใจยังครับทีนี้ พวกไร้วุฒิภาวะ บางคนเข้ามาพูดผมบอกว่าคุณก็ด่าแต่เด็กเด็กเด็กก็คุณรู้อย่างวันนี้เด็กมันมีวุฒิภาวะหรือยัง เด็กมันแยกแยะออกไหม คุณเชิญเข้าไป แต่คุณไปให้รวยเขาไปให้รวยเขาอยู่อย่างนี้ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณเลย เขาก็เชียร์พิธาเป็นนายก เขาไม่ได้ไปจัดตั้งแข่งคุณมาอันดับหนึ่งในเรื่องของแคนดิเดตนายกคุณมาได้อันดับหนึ่ง สิบสี่ล้านเสียงเพื่อไทยได้สิบกว่าล้านเสียงเกือบสิบเอ็ดล้านเสียง เป็นอันดับสองถ้าพิธามันโหวตไม่ผ่าน ก็ต้องเป็นคนของเพื่อไทยถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่มึงจะดันทุลังให้ไอพิธาเนี่ยไปเป็นนายก ตัวไอพิธาเองมันยังพูดไม่รู้เรื่อง ตอนเช้ามันพูดอันนึง เรื่องเดียวกันตอนเที่ยงมันพูดอีกเรื่องนึงแต่เรื่องเดียวกัน ตอนบ่ายมันพูดอีกแบบนึงเรื่องเดียวกัน รู้จักวุฒิภาวะอย่างนี้ นี่แหละเขาถึงบอกว่าทำไมต้องพูดถึงวุฒิภาวะ กาลเทศะด้วย ก็คุณเชิญเขาไปที่พรรคเขาไปแล้วไปด่าเขาไปตะโกนแหกปากไล่เขา ไอ้คณะกรรมการพวก ต่างๆจะรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าไม่รู้ แต่เลขาธิการพรรค ก็ยืนอยู่นี่ออกมาต้อนรับทุกคนก็อยู่ ปากหมาปากปูปากหอยทั้งหลายที่ยืนด่าเชลเยอะเยอะเยอะพิธาต้องได้เป็นนายก มันขึ้นอยู่กับเพื่อไทยคนเดียวเหรอ เพื่อไทยเขาไม่ได้ไปส่งแข่ง เขาขอประธานสภาแยกแยะให้ออกน้องสสเขตเท่ากันนี่ผมพูดมาหลายเทปแล้วนะสสมันเท่ากันหนึ่งร้อยสิบสองคนเท่ากัน ก็แสดงว่าเขาต้องการให้บริหารร่วมกันถูกต้องใช่ไหมครับ คุณเก่ง ที่คุณพูดเอาไว้ว่าคุณจะไปเปลี่ยนแปลงมาตราหนึ่งหนึ่งสองคุณจะไปเปลี่ยนแปลง ตำรวจไปเซตระบบตำรวจ ไปยกเลิกสูงโรคสวยไปแก้ปัญหาสวยก็ทำให้ได้คุณก็เอาไป เพื่อไทยเขาไม่ได้ไปยุ่งกับคุณเพื่อไทยเขาปัญหาปากท้องที่เขาทำนโยบายมาเขาพูดอยู่ตลอดต้องแก้ปัญหาปากท้อง เศรษฐกิจมันย่ำแย่ แก้ปัญหามันต้องแก้จากต้นเหตุก็คือการทำมาหากิน เข้าใจยังครับ คุณมาแหกปากพิธาต้องได้เป็นนายกต้องได้เป็นนายก และอีกหกพรรคที่เดินตามกันมานะ ถ้าเกิดเขาไม่เอามีแต่เพื่อไทยชูคุณอยู่อย่างเงี้ยอีกหกพรรคที่เขาไม่เอาอ่ะ คุณจะได้เป็นไหมล่ะ แต่ขณะเดียวกันหกพรรคบวกเพื่อไทยเป็นเจ็ดพรรคแปดกับพรรคก้าวไกล ชูมือกันทั้งหมดแต่สวมันไม่เลือกด้วยอ่ะมันไม่เอาอ่ะ คุณจะได้เป็นไหมล่ะ และไอ้สสฝ่ายค้าน ที่จะบอกว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านก็คือฝ่ายรัฐบาลเดิมเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีใครมายกมือให้เลยเนี่ยมันไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย แล้วคุณจะได้เป็นไหมล่ะ นี่ผมถึงบอกว่าคอวยตัวใหญ่ๆนะก้าวไกล วันนี้ก้าวไกลคุณรู้ตัวไหมทำตัวเหมือนใคร ทำตัวเหมือนพวกกปปส ทำตัวเหมือนพวกสลิม ทำตัวเหมือนพวก พันธมิตร ผมเชื่อเลยถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นอะไรตกม้าตายเพราะปากนี่นะฮะ จะต้องมีศึกบูลิมเกิดขึ้นในถนน ลิ้มหนึ่งคือลิ้มพิธา อีกลิ้มหนึ่งคือลิ้มสนธิ ที่ฮึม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 กันอยู่แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยที่เชียร์เพื่อไทยเชียร์อะไรต่างๆไม่มีใครลงถนนแน่นอนครับ ไม่ยอมเป็นเหยื่อที่จะไปเข้าทางของพวกเผด็จการแน่นอนครับ วันนี้ไอ้พวกเด็กๆก้าวไกลเนี่ย มันเย้ยวเย้ยวเย้ยวมันคิดมันฝันของมันเองมันพยายามตะล่อมให้เพื่อไทยเนี่ยไปเข้าทางมัน เขาก็ยอม ยอมในนโยบายเขายอมในทางที่มันเป็นได้ไม่ได้ยอมพวกเรียกร้องพวกนี้หรอก ผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ผมได้พูดคุยแล้ว ยอมตามนโยบายยอมตามสิทธิ์ที่หาเสียงไว้ คนไหนได้ คะแนนสูงสุดเชียร์คนนั้นเป็นนายก วันนี้เพื่อไทยยอมเพราะฉันทามติของประชาชนนะครับ และประชาชนที่มีสันติที่ ฉันทามติของก้าวไกลสิบสี่ล้านเสียงนั่นไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพื่อไทยทั้งสิบเกือบสิบเอ็ดล้านเสียงเหมือนกันนะครับที่เขาอยากให้เพื่อไทยเป็นนายก แต่ในเมื่อคุณมาที่หนึ่งแล้วเนี่ย คนที่สนับสนุนเพื่อไทยอยู่สิบกว่าล้านเสียงเหมือนกันเนี่ยก็ต้องยอมนะครับทุกคนต้องยอมนะฮะ ดันพิธาเป็นนายก แต่เพื่อไทยขอประธานสภามันผิดตรงไหนล่ะครับ ไม่ได้ไปจัดตั้งแข่ง อย่าคิดเองอย่าคิดแทนคนอื่นอย่าคาดว่า บางคนเขาบอกก็รู้สิเพราะคุณรู้แล้วนี่ว่าพิธาไม่ได้ เดี๋ยวคุณก็ได้เป็นคนเสนอพรรคของคุณ คุณรู้อย่างนี้เนี่ยคุณทำไมไม่แก้แต่แรก ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณเป็นคนทำตัวเอง ไม่มีใครไปทำของคุณเลย ปัญหาที่มันอยู่ในตัวคุณไม่มีใครไปยัดให้คุณนะ และคนไม่รู้ด้วยว่าคุณสร้างปัญหาตัวนี้มีมาอย่างไรเนี่ย ไม่มีใครเขาไปทำให้คุณมีปัญหาตัวนี้นะ คุณเป็นคนทำเองนะ ปลาหมอตายเพราะปากอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอ้เจ้าโลมนี่อีกคนหนึ่งน้องคนเนี้ยเมื่อก่อนเราก็ออกไปเยี่ยวเยี่ยวด้วยกันอยู่ เราเจอมันหลายครั้งอยู่ไอ้โลมเนี่ย ไอ้โลมนี่ก็ปากไม่ดีไอ้โลมจริงๆโลมไม่น่าจะไปพูดเลยนะน้องนะพี่พูดถึงฝากถึงโลมด้วยนะ พี่เคยเจอโลมอยู่ประมาณสี่ครั้งอะ แต่พี่ไม่เคยไปเสนอหน้าอะไรนะเราไปต่อสู้ด้วยกันเราเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอยู่ด้วยกัน ฮะพี่ก็ขึ้นบนรถทีมงานของพี่ อยู่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยครับ ทีมงานแดงก้าวหน้านี่ครับพี่ก็ยืนทีมน้องอยู่ข้างหน้าทีมหลักพวกพี่อยู่ฝั่งโรงเรียนฮะ แต่ทีนี้ โลมไม่น่าพูดอ่ะ จะเปลี่ยนวันชาติอย่างงู้นอย่างนี้จะไปอะไรต่างๆเนี่ย พี่เห็นด้วยในการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ แต่ มันต้องเป็นก่อนนะน้องนะมันต้องได้ทำงานก่อน เรายังไม่ได้จัดตั้งเลยอย่าเพิ่งพูด พี่ถึงบอกว่าปลาหมอมันตายเพราะปากไง การเอามันการเอามวลชนนี่นะครับ เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเราต้องมองไกลนิดนึงถ้าเราพูดออกไปมันจะสะท้อนกลับมาถึงหาเราไหม ขณะที่เรายังไม่ได้เป็นเรายังไม่มีอำนาจอยู่ในมือเนี่ย มันต้องสุขุมและมันนุ่มลึกนิดนึง ยุทธศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราจะไปฆ่าเขาไปตีเขาไป สู้เอาเมืองนี้เอาเมือง บุเรงนองอย่างเงี้ย เราไปบอกเขาก่อนแล้วใช่ไหมเตรียมตัวไว้นะผมกำลังจะไปยึดเมืองคุณนะ ผมกำลังจะไปตีเมืองคุณนะเนี่ย ผมจะไปทางนี้นะไปเส้นนี้นะ ออกเส้นกาญจนบุรีทะลุออกขึ้นไปทางนี้นะ แล้วอีกทีมหนึ่งของผมจะออกไปทางด่านเจดีย์สามองค์ ทำไมต้องไปบอกเขาก่อนนะ มันไม่ใช่เลยเข้าใจไหม มันไม่ใช่เลยอ่ะที่ไปพูดอย่างนี้ เอาย้อนกลับมาเรื่องนี้ วันนี้ถกกันเรียบร้อยสรุปแล้ว ถามก้าวไกลจากใจ อยากให้เพื่อไทยร่วมด้วยจริงป่ะเนี่ย ไปที่พรรคไปให้ของลับตะโกนรวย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 เพื่อไทย ทุกคนเบรกก่อนนะ ที่เชียร์เพื่อไทยทั้งหมดแดงแท้แดงจริงๆทั้งหมดนี่นะครับ อย่าโกรธ ผมยังไม่โกรธเลย อย่าโกรธพวกนี้นะฮะพวกปอกปากหอยปากปูปากหมาปากเหม็นปากแมวทั้งหมดเนี่ยที่ยืนอยู่พรรคก้าวไกลตะโกนด่าพรรคเพื่อไทย อย่าโกรธครับ เชื่อผมนะเดี๋ยวก็รู้ ไอ้คนที่มันด่าเพื่อไทยเยอะๆๆอยู่ในพรรคก้าวไกลวันนี้แหละครับแล้วมันจะเป็นคนไล่พรรคก้าวไกลเองเชื่อผมไหมครับ คอยดูดิ เพื่อไทยทำไม่ได้ที่จะดันพิธาขึ้นบรรดา มันไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อไทยคนเดียว เพื่อไทยไม่ได้ไปชิงนายกด้วย คิดวิเคราะห์แยกแยะให้เยอะๆนะใช้คอวยตัวใหญ่ๆแปะหน้าผากไว้ด้วยไอ้พวกก้าวไกล ไอ้พวกด้อมๆมองๆพี่ไม่อยากว่าเป็นพันธมิตรเป็นสลิ่มเป็นอะไรหรอกมันชัดเจนอยู่แล้วอะนะครับ แต่จำคำพูดผมไว้นะ ไอ้พวกที่ด่าเพื่อพรรคเพื่อไทยอยู่ในพรรคก้าวไกลเนี่ย ไม่นานนี้มันจะด่าก้าวไกลแล้วมันจะไล่ก้าวไกลด้วยมันจะแตกกัน คอยดูสิถ้าไม่เชื่อผม คอยดูได้เลยครับ พวกนี้พวกไม้หลักปักเลนนะครับ ไม่ใช่ของจริงฮะ พวกสร้างภาพ พวกเอาเซลฟี่ พวกเอาโลกโซเชียลให้เห็นกูให้ฮาให้เฮ ให้ว่ากูแน่กูเอาไปพูด ผมเสนอภาษาไทยวันละคำนะปากหมา การไม่ได้เป็นนายกของพิธา เน้นย้ำไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว อีกหกพรรคที่เดินด้วยถ้าเกิดเขาไม่เอามึงก็ไม่ได้เป็น แต่ทุกคนเอาเสร็จปุ๊บถ้าพรรค ที่กำลังจะไปเป็นฝ่ายค้านที่บอกว่ากำลังจะไปเป็นฝ่ายค้านหรือพรรครัฐบาลเดิมเขาไม่เอาด้วยมึงก็ไม่ได้เป็นสวเขาไม่ยกช่วยก็ไม่ได้เป็น เป็นไง เลขสามเจ็ดหกออกไหม ไม่มีฟลุกไง มิฉะนั้นวันนี้ไม่มีฟลุกปลาหมอตายเพราะปาก นะอ้าวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม เจ้าชายขอบคุณครับสวัสดีครับ